ไม่ใช่เล่นๆ
อืม
นะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นะนี่นะ
อืม
Genie มาแล้วจะนายจ้ามีอะไรให้รับใช้จ้า
ช่วงนี้ผลไม้ออกเยอะ ฉันจะเหมาซื้อผลไม้จากภาคเหนือสัก ยี่สิบห้า โล ใส่พรมวิเศษเธอกลับมากรุงเทพให้หน่อยสิ
นายจ้านายจ้านี่พรมพิเศษนะจ๊ะไม่ใช่รถบรรทุกถ้านายจะขึ้นเครื่องมาอยู่แล้วทำไมไม่ทำให้ง่ายไปเลยล่ะเพราะว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาได้ขอความร่วมมือไปยังสายการบินทุกสายการบินให้โหลดผลไม้ได้สูงสุด ยี่สิบห้า กิโลกรัมผู้โดยสารโหลดฟรีกันไปเลยนายจ๋าทุกสายการบินนะจ๊ะนี่ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ด้วยนี่เป็นหนึ่งใน สิบหก มาตรการที่กระทรวงพาณิชย์เขาดูแลบริหารจัดการผลไม้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผลไม้กำลังจะออกสู่ตลาดเยอะในช่วงนี้นะจ๊ะ ส่วนอีก สิบห้า มาตรการที่เหลือน่ะเหรอเดี๋ยว Genie จะพานายจ๋านายจ๋าไปดูว่ามีอะไรบ้าง มาตรการแรกเร่งรัดการตรวจรับรอง จี เอ พี ซึ่งเป็นเอกสารสำคัญในการส่งออกผลไม้ไทย ข้อ สอง ผ่อนปลนกฎระเบียบการเคลื่อนย้ายแรงงานเก็บผลไม้จากภาคตะวันออกสู่ภาคใต้ ข้อ สาม ขอความร่วมมือกอรมนในการสนับสนุนกำลังพลเก็บและขนย้ายผลไม้ ข้อที่ สี่ นั่นก็คือส่งเสริมการรับซื้อของลงกิโลกรัมละ สาม บาท ข้อที่ ห้า สนับสนุนให้มีรถเร่ไปขายปลีกผลไม้ ซึ่งผลไม้ทั้งหมด สี่พัน ตัน ข้อ หก ลดค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่จะขายผลไม้และจัดส่งทางไปรษณีย์ ข้อ เจ็ด กระทรวงพาณิชย์จะมีการประสานในการเปิดพื้นที่ให้เกษตรกรมาขายผลไม้ได้โดยตรง และข้อ แปด นะจ๊ะนายจ๋าผลักดันการส่งออกผลไม้เป้าหมาย หกหมื่น ตัน ข้อ เก้า ใช้อมก๋อยโมเดล หรือเกษตรพันธสัญญา ทำสัญญาล่วงหน้าให้เกษตรกรสามารถขายผลไม้ได้เป้าหมายคือ สองหมื่น ตัน ข้อ สิบ ให้ผู้โดยสารสามารถโหลดผลไม้ได้ ยี่สิบห้า กิโลกรัมทุกสายการบินโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ข้อ สิบเอ็ด กระทรวงพาณิชย์ร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดอบรมให้เกษตรกรสามารถขายผลไม้บนออนไลน์ทั้งหมด สิบเอ็ด แพลตฟอร์ม ข้อ สิบสอง กระทรวงพาณิชย์จะมีการส่งเสริมการขายผลไม้ในตลาดต่างประเทศอย่างเข้มข้น ข้อ สิบสาม กระทรวงพาณิชย์ส่งเสริมส่งออกออนไลน์ผลไม้ไทย ข้อ สิบสี่ ส่งเสริมส่งออกผลไม้ไทยในต่างประเทศในรูปแบบไฮบริด ข้อ สิบห้า เร่งการประชาสัมพันธ์สร้างความเชื่อมั่นให้กับผลไม้ไทยถึง ห้า ภาษา และข้อ สิบหก กระทรวงพาณิชย์จะบังคับใช้มาตรการทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด เห็นไหมจ้าว่ามาตรการเขาแน่นมาก แน่นแบบจุกๆ โอเคนะมาวันนะน้องนะ เพราะฉะนั้นปีนี้ก็อุดหนุนผลไม้ไทย อร่อย number one ที่สุดในโลกล่ากันได้เลย อุดหนุนกันเยอะๆจะได้เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ของไทยเราด้วยนะโอ้ยจินนี่พูดมากเราก็คือเหนื่อยขอไปพักก่อนขอไปแบบราบสวยๆในตะเกียงก่อนวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะได้จ้า ไปแล้วจ้า นั่งพรมกลับก่อนนะจ๊ะนายจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Genie ด้วย ไปละ